ถูกแล้ว ถามทำไม ไปหาแม่ ไปสิ ขยะ ให้ขยะ ขยะ ก็คุณเหรอขยะ เออจะเอาเพียงเข้าไปทิ้ง พี่ไม่ได้ด่าเลยเป็นขยะนะ มีใครมีชื่อใครแม่ค่ะ
นั่งคิดกันหน่อยนะคะแถวละหกนะครับ
ขึ้นรถเพื่อไปสกายวอล์ก
นี่จุงด้วยดิ นี่จุงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยาย ไปแล้ว ไปยายเดินไปอีก
เส้นทางที่ขึ้นสกายวอล์กนะครับก็จะขึ้น รถสองแถวเข้ามานะครับ ระยะทางสั้นๆ แล้วก็ต้องเดินขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะถ้าพวกที่ลงก็จะนั่งรอคิวกันตรงนี้นะฮะ นั่งรอคิวเพื่อที่จะรอ รถสองแถว เพื่อที่จะลง นะจุดพระใหญ่นะฮะสกายวอล์กเชียงคาน นะครับ ก็จะมีการ รองเท้านะฮะใส่รองเท้าเพื่อที่จะเดินบนกระจกสกายวอล์ก นะครับก็จะต้องมา ใช้รองเท้าตรงนี้นะครับเป็นถุงเท้า
ตอนนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินอยู่นะคะสีน้ำเงินก็จะต่อด้วยสีแดงจะหาที่นั่งรอเลยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศของผู้คนที่เข้ามาท่องเที่ยวสกายวอล์ก นะครับก็มานั่งรอคิวกัน นะครับบรรยากาศของคนที่นั่งรอคิว คนเยอะฮะคนเยอะในวันหยุดนี่คนเยอะครับ
สามน้ำเงิน สีแดงก็มีสิบเบอร์ด้วยกันครับหนึ่งแดงสองแดงจนถึงเลขสิบก็เริ่มต้นสีขาวอย่างนี้นะครับเราจะวนกันอยู่อย่างนี้ครับสามสี่สีนะครับ อยู่ระหว่างสีครับสีน้ำเงิน
สีอะไร
สีอะไร
พ่อเสียวแน่พ่อจะกินแน่นอน
อืม
พ่อมองไปข้างล่างเยอะๆดิ
โอเค
นั่นไง
นะครับก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ก็เป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวนะฮะน่าจะอย่างนั้นนะครับ
พ่อมองดิ พ่อ
อ่ะถ่ายรูปก่อนเร็ว
ของลาวสปปลาวอันนู้นก็จังหวัด เวียงจันทร์สปปลาวเหมือนกัน
อ่ะแล้วก้อนมา
มันหายกระจกแตกอ่ะ
อ่าขยับไปเรื่อยๆครับเขาไปดูอะไรกันข้างในลูกไปดูไปดู
โอเค
ต้องลุ้น
อืมไม่เป็นไร
อันนี้ลาวเขาบอกว่าไม่ต้องมองพื้น
โอ้ยเสียวอ่ะ
นี่นะครับ
เสียว เสียวเลย
ก็เป็นสกายวอล์กนะครับ
อะไร ไม่บอก
อ่า อ่านะครับมาก้อนมาหนึ่ง สองอ่าใหม่หนึ่ง โอเค
พ่อกลัวไหมเนี่ยกลัวไม่ไหวอ่ะ
นะครับก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ไหวอ่ะ
นะฮะ เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินไปเลย
นี่มาทางมุมนี้
นี่นะครับมุมนี้นะครับสวยงามมากนะครับข้างล่างนะครับดูข้างล่างนะครับดูข้างล่าง โอเค
หนูยังมองหนูยังมอง
หนึ่งสอง คือไปด้วย
อย่ามอง
อ่ะ อ่ะมามา
มองก็ยังเสียว
หนึ่งสองอีกทีหนึ่งทีหนึ่ง
โอ้ยรีบ
หนึ่งสองอ่าไปไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับก็ประชาชนก็เยอะนะครับ
ไม่ไหวอ่ะ
ยางยางยาง
นะครับก็เดินดูเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆครับแล้วก็ดูข้างล่างก็มองข้างล่างเลย นะครับก็เป็นพื้นนะครับ
ทายมาแม่หลังหูบนั่น
นะครับ นะฮะ ผม โอเค นะครับบรรยากาศก็ดีนะครับ
ไม่ต้องคน
ก็เดี๋ยว เราจะสิ้นสุดนะฮะสิ้นสุดแล้วครับก็เดินวนเที่ยวเดียวนะครับ ก็ให้เดินวนแค่เที่ยวเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศสกายวอล์กนะครับ
นี่ริมจับเรานี่นะ นี่ริมจับเรา
โอเค ถึงเป้าหมาย นะครับก็ลงจอด ก็จะมีรถมารับมาส่งให้นะครับ ท่านละยี่สิบบาทนะครับ โอเคนะครับนี่ก็บรรยากาศของสกายวอล์กนะครับมีร้านอาหารและที่จอดรถเยอะแยะนะครับ โอเคตัวหายขึ้นรถไม่ได้นะครับก็บอกแล้ว โอเคครับถึงที่แล้ว